สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเมือง Mechagodzilla หรือ Mechagodzilla City กันนั่นเองครับ สถานที่ต่อต้านก็อดซิลล่าในจักรวาลของ GodzillaEarth ไปดูกันครับ ว่ากว่าจะมาเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ Mechagodzilla City นั้นเป็นมายังไงกันบ้าง Mechagodzilla City แรกเริ่มเดิมทีครับ มันถูกสร้างขึ้นมาโดยเหล่าบิลูซาลูโด เอเลี่ยนชาวต่างดาวที่ขอลี้ภัยบนโลกมนุษย์ โดยการขอแลกเปลี่ยนในการจัดการก็อดซิลล่าที่กำลังออกลุกลานในตอนนั้น หลังจากชาวบิลูซาลูโดครับได้ร่วมมือกับเหล่ามนุษย์ พวกเขาก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลด้านวิศวกรรม สร้าง Mechagodzilla ขึ้นมา ต่อต้าน GodzillaEarth ที่กำลังออกกวาดล้างสิ่งมีชีวิตทั่วโลก ในปี สองพันสี่สิบสอง ครับ โครงการ Mechagodzilla ก็ได้ถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆ ในประเทศญี่ปุ่น ณ เมืองฮามามัตสึเป็นระยะเวลายาวนานถึง สี่ ปีครับ ที่พวกเขาได้สร้างเครื่องจักรสังหารก็อดซิลล่าขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะทำท่าทำทีที่จะเคลื่อนไหว หรือเปิดใช้งานมันออกไปฟัดกับก็อดซิลล่าได้เลย Mechagodzilla นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะชนิดพิเศษของชาวบิลูซาลูโด หรือที่เรียกกันว่านาโนเมทัล แร่เหล็กชนิดพิเศษที่สามารถขยายตัวได้แบบที่ไม่มีที่สิ้นสุด นอกเหนือจากนั้นพวกเขาก็ยังได้ป้อนชุดคำสั่งโปรแกรมต่างๆให้ Mechagodzilla เพื่อให้มันนั้นสามารถประมวลผลได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ได้วางเป้าหมายหลักเอาไว้ ให้มันนั้นเป็นศัตรูกับก็อดซิลล่า แม้ว่าวิศวกรชาวบิลูซาลูโด และมนุษย์โลกจะสร้างสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาอย่างที่คิดไว้ และเป็นความหวังเดียวในการที่จะปราบก็อดซิลล่า แต่ด้วยระยะเวลาที่ยาวนานเกินไปครับ ในการที่สร้างสรรค์มันขึ้นมา และในตอนนั้นเองมันก็ยังไม่ได้สมบูรณ์สักทีเดียว ปี สองพันสี่สิบหก ครับก็อดซิลล่าที่หลุดออกจากหลุมฟาโรห์หลังจากที่พวกมนุษย์ได้ฝังมันลงไปใต้ภูเขาหิมาลัยก็อดซิลล่าก็ได้หลุดออกมาได้ และเข้ากวาดล้างประเทศญี่ปุ่น ผู้คนตายไปมากกว่าร้อยล้านคน แล้วมันก็ติดลงมาที่ฮามามัตสึสถานที่ก่อสร้าง Mechagodzilla นั่นเอง เหล่าวิศวกรครับตัดสินใจที่จะหนีตายออกมา เพราะว่าก็อดซิลล่าได้เปิดฉากโจมตีด้วย Atomic Breath ทีเดียวเท่านั้นครับทำเอาผู้คนในสถานที่แห่งนั้นตายไปมากกว่า เจ็ดร้อย คน คนอื่นๆที่เหลือครับเลยต้องหนีออกมา ส่วน Mechagodzilla ก็ยังไม่สามารถที่จะติดเครื่องเดินหน้าออกไปไหนได้ มันเลยถูกทิ้งเอาไว้ตรงนั้น ในสภาพที่เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้ว และเหตุการณ์การสูญเสีย Mechagodzilla ในครั้งนี้เองครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อต้านก็อดซิลล่าเป็นครั้งสุดท้ายของภาคี Global Union แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ผลักดันให้มนุษยชาติและมนุษย์ต่างดาว ให้ละทิ้งดวงดาวแห่งนี้ไป ส่วน Mechagodzilla ครับก็ถูก GodzillaEarth เข้าโจมตีแต่ทว่าหัวของมันที่ผู้สร้างได้ฝังสมองกล เอ ไอ เอาไว้ก็ยังไม่ได้ถูกทำลายตายไปหรอกนะครับมันยังสามารถคิดคำนวณอัตตกยะต่างๆได้และที่สำคัญครับแร่เหล็กนาโนเมทัลที่ใช้สร้างสรรค์ตัวมันขึ้นมานั้นจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่น่าอัศจรรย์ขึ้นมาได้อีกครั้งนั่นเอง หลังจากที่มนุษย์ได้ละทิ้งโลกไป Mechagodzilla ก็เริ่มที่จะสร้างอาณาจักรของมันขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยมันเริ่มก่อสร้างอาคารหลังแล้วหลังเล่าโดยการแผ่ขยายนาโนเมทัลไปทีละนิดทีละนิดซึ่งนอกจากมันจะขยายตัวสร้างตึกราบ้านช่องขึ้นมาแล้ว Mechagodzilla ครับก็ยังได้อำพรางตัวหลบหน้าก็อดซิลล่าได้ดีอีกด้วยมันได้ใช้ละอองนาโนเมทัลสร้างเป็นหมอกปกคลุมพื้นที่มันเอาไว้อำพรางเมืองของมันแล้วสร้างระบบคุ้มกันภัยหากสิ่งมีชีวิตที่มีความคล้ายกับก็อดซิลล่าบุกรุกเข้ามาโปรแกรมที่ถูกป้อนเอาไว้โดยผู้สร้างของมันจะตอบสนองแล้วโจมตีทันทีหลังจากนั้นก็จะใช้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นพลังงานเพื่อการแผ่ขยายนาโนเมทัลออกไปมันไม่เคยหยุดแผ่ขยายเลยครับจนเวลาได้ล่วงเลยมาจนถึง สองหมื่น ปีเมือง Mechagodzilla ก็ได้ใหญ่โตขึ้นมามโหฬารมากต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกับการสร้างอาณาจักรของมนุษย์แล้วระยะเวลา สองหมื่น ปีครับถือว่ามันค่อนข้างช้ามากๆเพราะว่ามนุษย์ใช้เพียงแค่ หนึ่งพัน ปีเท่านั้นก็สามารถที่จะขยายไปทั่วโลกล้ำหน้าไปไกลกว่ามันมากๆแต่ว่า Mechagodzilla ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วครับในการที่จะหลบซ่อนตัวไปด้วยและแผ่ขยายตัวเองไปด้วยนอกจากนั้นชาวหัวทัวชนพื้นเมืองหลังอารยธรรมล่มสลายก็ยังได้ใช้ประโยชน์จากเมือง Mechagodzilla อีกด้วยโดยการใช้แร่นาโนเมทัลมาเป็นอาวุธในการจัดการกับสัตว์ร้ายต่างๆไม่นานหลังจากนั้นครับมนุษย์ผู้จากไปก็ได้หวนกลับคืนมาหลังจากที่ออกล่องลอยเทงเตงอยู่กลางอวกาศเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีตามกาแล็กซี่ต่างๆเพราะกลับมาที่โลกด้วยเวลาที่คลาดเคลื่อนไม่เท่ากันโลกได้มีอายุเพิ่มมากขึ้นถึง สองหมื่น ปีแล้วพวกเขาหวนคืนกลับมาเพราะรู้วิธีกำจัดก็อดซิลล่าและแน่นอนครับเหล่ามนุษย์ทำได้จริงแต่มันก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันเมื่อ สองหมื่น ปีที่แล้วเพราะว่าเจ้าตัวนั้นมันได้ใหญ่โตขึ้นมาเยอะมากการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวของมันนั้นทำเอาพวกมนุษย์ต้องล้มตายเสียหายไปมากมายแต่ก็มีบางส่วนครับที่รอดตายมาได้หลังจากได้รับการช่วยเหลือของชนพื้นเมืองและจุดนี้เองครับที่จะนำพวกเขาไปพบกับเมือง Mechagodzilla City นั่นเอง ไม่นานนักครับพวกเขาก็ได้มาถึงสถานที่แห่งนี้ชาวบิลูซลูโดครับที่เป็นเจ้าของสิ่งประดิษฐ์นี้ก็ได้ทำท่าทำทีดีใจพร้อมกับตกใจไปด้วยเพราะไม่คิดว่าสิ่งประดิษฐ์ของพวกเขานั้นจะทำได้มากมายขนาดนี้เมืองเมกากอซิล่าครับยังคงเป้าหมายและยังคงภารกิจเดิมเอาไว้พร้อมกับภารกิจใหม่ที่มันสามารถคิดขึ้นมาเองได้มันสามารถปรับสภาพอากาศให้สิ่งมีชีวิตผู้สร้างของมันมีชีวิตอยู่ในเมืองของมันได้และนอกจากนั้นก็ยังแข็งแกร่งขึ้นอีกด้วยซึ่งแน่นอนครับผู้ที่จะเข้าใจเมืองยักษ์แห่งนี้ได้ดีที่สุดก็คือชาวบิลูซาลูโดนั่นเองพวกเขาดูขยันขันแข็งและอึดขึ้นเมื่ออยู่ในสถานที่แห่งนี้หลังจากนั้นครับพวกเขาก็ได้ตามหาจุดกำเนิดของเมืองแห่งนี้นั่นก็คือส่วนหัวของ Mechagodzilla นั่นเองจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเมืองนี้ทั้งหมดแล้วพวกเขาก็ได้เปิดใช้งานมันตั้งเป็นฐานบัญชาการใหญ่ขึ้นมาเป็นโชคดีของเหล่ามนุษย์ครับที่ได้ฐานที่มั่นอันแข็งแกร่งชั่วข้ามคืนและพวกเขาก็เริ่มที่จะวางแผนโจมตี GodzillaEarth อีกครั้งแผนการของพวกเขาก็คือล่อ GodzillaEarth ให้มาติดกับณเมืองแห่งนี้แล้วสังหารมันให้สิ้นเมืองเมกากอดซิลล่าครับมีความสามารถมากมายพวกเขาสามารถปรับแต่งชุด Power Suit ให้สามารถบินได้และแข็งแกร่งมากๆในนามว่า Vulture ยานบินพลังทำลายล้างสูงเมื่อมันบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและอยู่ในบริเวณเมือง Mechagodzilla City ในรัศมีไม่เกินห้ากิโลเมตร Vulture จะมีพลังงานใช้ได้อย่างไม่จำกัดหลังจากที่พวกเขาได้พัฒนากองโจรทางอากาศยานขึ้นมาแล้วพวกเขาก็ยังได้เสริมความแข็งแกร่งและอาวุธสังหารให้กับเมืองแห่งนี้ขึ้นมาอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนขนาดใหญ่ฉมวก อี เอ็ม พี ที่จะเร่งกระแสไฟฟ้าในตัวของก็อดซิลล่าให้ overload นาโนเมทัลเหลวที่จะใช้หยุดก็อดซิลล่าให้อยู่กับที่เอาไว้และละอองนาโนเมทัลครับที่จะใช้เป็นเกราะรับแรงปะทะของ Atomic Breath ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นมาพร้อมกันในเวลาอันรวดเร็วทำให้ Mechagodzilla City ต้องเติมพลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันซึ่งก็มีเหล่ามนุษย์บางส่วนครับยอมที่จะส่งมอบพลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเมืองแห่งนี้ต้องบอกเลยว่ามันดูค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรครับหากว่าเมืองแห่งนี้สามารถจัดการกับก็อดซิลล่าได้จริงๆสิ่งที่อันตรายที่สุดต่อไปก็คงจะเป็นเมืองเมกากอดซิลล่านี่แหละแต่แน่นอนครับว่าเหล่ามนุษย์ณตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นมีเพียงทรัพยากรจากที่แห่งนี้เท่านั้นที่จะใช้หยุด GodzillaEarth ได้ว่าแล้วพวกเขาก็เริ่มที่จะปฏิบัติการทันทีครับพวกเขาเริ่มสลายหมอกให้เจือจางออกไปเพื่อที่จะล่อก็อดซิลล่าเข้ามาไม่นานหรอกครับ GodzillaEarth ก็สัมผัสได้แล้วก็ได้เปิดฉากโจมตีด้วย Atomic Breath ทันทีแต่ทว่าพวกเขาก็ใช้ละอองนาโนเมทัลหักเห Atomic Breath ของก็อดซิลล่ากระจายความเสียหายออกไป เหล่ามนุษย์ได้สวนกลับโดยการส่งกองโจรวอลเจอร์ขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อที่จะไปหลอกล่อก็อดซิลล่าให้มาติดกับซึ่งก็ไม่นานนักครับ GodzillaEarth ก็ได้เข้ามาติดกับดักของเมือง Mechagodzilla เข้าเหล่ามนุษย์ได้เปิดฉากโจมตี GodzillaEarth ด้วยเมืองแห่งนี้ทางด้านของ GodzillaEarth เองก็ฟาดงวงฟาดงายิง Atomic Breath สวนกลับไปแต่เมือง Mechagodzilla ก็สามารถที่จะรับมือเอาไว้ได้จนสามารถล่อ GodzillaEarth เข้ามาติดกับดักขั้นสุดท้ายและใช้ nano metal เหลวล็อกแข้งล็อกขาก็อดซิลล่าเอาไว้ก่อนที่จะเปิดฉากกระหน่ำโจมตีต้องบอกเลยว่าพวกเขาใส่ทุกอย่างที่เมือง Mechagodzilla มีจริงๆใช้ทุกสิ่งทุกอย่างโจมตีเพื่อที่จะเปิดเกราะของ GodzillaEarth ออกมาให้ได้และเมื่อเกราะของ GodzillaEarth แตกออกอาวุธสังหารฉมวก อี เอ็ม พี ก็ถูกยิงออกไปโจมตีทันทีขยายกระแสไฟฟ้าในตัวของมันนั้นให้ระเบิดตายไปเลยแน่นอนครับว่าพวกเขานั้นทำได้สำเร็จแต่ทว่า GodzillaEarth มันไม่ระเบิดครับมันได้ใช้กระแสไฟฟ้าส่วนเกินจากร่างกายของมันให้กลายเป็นความร้อนสูงเข้าสู่ภาวะ burning ซึ่งก็มีจังหวะเปิดจุดอ่อนให้โจมตีได้เช่นกันแต่เหล่ามนุษย์ครับก็ได้ผิดใจกันเพราะถ้าเกิดว่าเมือง Mechagodzilla City นั้นเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้สิ่งที่อาจจะอันตรายที่สุดต่อไปก็คงจะไม่พ้นเจ้าเมืองแห่งนี้ที่ใหญ่โตขึ้นมาได้โดยการกลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นทั่วไปนอกจากนั้นครับเจ้าเมืองแห่งนี้มันก็ยังสามารถคิดเองได้อีกด้วยและที่สำคัญชัยชนะของเมือง Mechagodzilla จะเป็นชัยชนะของชาวบิลูซาลูโดด้วยไม่ใช่ของฝ่ายมนุษยชาติเจ้าของโลกใบนี้อย่างแท้จริงเพราะเหตุนี้เองครับหัว เอ ไอ Mechagodzilla จึงถูกพระเอกของเรื่องทำลายลงไปปิดระบบสั่งการปฏิบัติงานทั้งหมดและเมื่อเจ้าหัวนี้ถูกทำลายลงไปครับทุกสิ่งทุกอย่างก็หยุดนิ่งและไม่นานมากนักครับ Burning GodzillaEarth ก็ได้แผดเผาเมืองแห่งนี้จมลงไปในกองเพลิงในที่สุดนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเมือง Mechagodzilla City ฐานที่มั่นที่มีชีวิตซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าหัวของ Mechagodzilla ไม่คิดที่จะสร้างเป็นเมืองขึ้นมาแต่พัฒนาตัวเองให้ใหญ่โตเท่ากับ GodzillaEarth ป่านนี้เราคงได้เห็น Mechagodzilla ใส่เดี่ยวกับ GodzillaEarth เหมือนในฉบับ fan-made กันแล้วล่ะครับบอกเลยว่ามันมากๆและก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยและหากว่ารักกันมากกว่านั้นครับก็สมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ